Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้านะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้า อยากดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ แล้วก็ อยากแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากแก้ไขปัญหา เป็นบุคคลที่สามนะคะ แฟนมีคนอื่น แฟนนอกใจนะคะ ได้หมดเลยนะ ก็ add ไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาร์บี้ชิสานะคะ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นนะ แล้วก็จะมีรีวิวต่างๆนะคะ ในไลน์ของเราก็มีนะ รีวิว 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 รีวิวเยอะมากนะคะ add ไลน์มาได้เลย การดึงแฟนเก่ากลับก็คือรีวิวเยอะมากเหมือนกันฉ่ำๆมงเลยนะ add ไลน์มาปรึกษาฟรีเบื้องต้นก่อนได้ที่ไลน์แอดบาร์บี้ชิสานะคะ ถ้าเกิดเปิดไพ่ดูดวงก็จะมีค่าครูนะ แล้วก็มีคลาสนะคะไพ่ยิปซี Advance ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะคะ แล้วก็จะมีคลาส ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับ basic เลยนะคะ เดือนธันวาคมนะ ก็ถ้าใครสนใจหรืออยากจะเรียนจิตวิทยาก็ add ไลน์มาได้เลยนะ ส่วนเครื่องรางตอนนี้มีครบนะคะ คือแป้งของเราอ่ะไม่ใช่แป้งกะโหลกกะลานะทุกคนแบบเป็นแป้งของ counter brand ที่เราจัดทำแบรนด์ขึ้นมานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ cosmetic แบบจริงจังมากๆนะคะ ทั้งสีผึ้งทั้งอะไรเนี่ยสามารถที่จะใช้แทนน้ำหอม แทนลิปสติก แล้วก็แทนแบบแป้งใน everyday ได้เลยนะคะ ทุกคนเราใช้ของดีนะ เราใช้ของจาก counter brand เลยนะคะ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะ ทั้งได้มูด้วยแล้วก็ได้ของดีด้วยนะคะ มีแป้งนาหน้าทองมีเบอร์หนึ่ง สอง สามนะคะ มีสีผึ้งผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เกี่ยวกับความร่ำรวยดึงดูดเสน่ห์นะเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็น้ำหอม น้ำหอมของเราเนี่ยเป็น signature เลยนะคะ ใครที่อยากบูชาแนะนำบูชาน้ำหอมก่อนนะคะ ในการ manifestation ดึงดูดแฟนเก่าดึงดูดสิ่งที่ต้องการนะคะ ส่วน pendulum ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมมงคล แล้วก็ดูดวงได้เช่นกันนะ ใครที่สนใจ add ไลน์มาได้เลยนะอ่ะอาจารย์ไปกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมา random อีกแล้วนะคะ อาจารย์อยากจะทำ pick a card pick a deck เหมือนกันนะ แต่ว่า ส่วนมากทุกคนชอบดู random อ่ะ อาจารย์ไม่เข้าใจเหมือนกันขี้เกียจเลือกไพ่หรอหรือยังไง บอกเหตุผลอาจารย์หน่อยได้ไหมอยากรู้จริงๆทำ pick a card ทีไร ไม่มีใครรู้ทุกทีเนี่ยงงมากเลยนะคะ <laughs> ไม่เข้าใจ แกฉันไม่เข้าใจ พวกแกเป็นอะไรกัน พวกแกถึงจะชอบดู random reading กันขนาดนี้อ่ะ Ace of Pentacles นะคะ ห้าถ้วย Death อุ๊ย คนคนนี้ เขาเป็นคนที่บ้างานนะคะ บ้าการประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ รักความประสบความสำเร็จนะคะ บ้างานสุดๆนะคะ แล้วก็ เขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณนะ เอ่อ Two of Cups อืม ความรักระหว่างคุณกับเขามันเป็น เอ่อ ความทรงจำในอดีตที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้ว เอ่อ บาร์บี้มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน ไม่ควรที่จะจบลงอะ เอาจริงๆ แต่ว่าเมื่อความรักความสัมพันธ์มันจบลงไปนะ มันก็ทำให้คนคนนี้ เสียดายนะคะ เสียดายมากๆ อืม เสียดายกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันจบไปนะคะ Two of Pentacles คือ เหมือน เขารู้สึกว่าเขาเคยชินกับการที่คุณน่ะ วนเวียน อยู่กับเขา อยู่ใกล้ๆเขาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ว่าวันเนี้ยเขาคิดถึง ความทรงจำดีๆ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยหยิบยื่นให้ สิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขา อะไรก็ตามแต่ที่มันดีๆอะค่ะ เขาคิดถึงสิ่งนั้นมาเสมอ แต่แบบ มันไม่ได้มีอีกแล้วอะ เออ นะคะ อะไรที่เขาเคยได้รับอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนน่ะ บี้ว่ามันมีในเรื่องของการเงินมาเกี่ยวข้องไหม สำหรับบางเคสเท่านั้นนะ ก็อาจจะมีเรื่องของ การเงินนะคะ เกี่ยวข้อง มันเลยทำให้เหมือนแบบ พอ ไม่มีคุณแล้วอะ บางทีการเงินของเขาก็ไม่เสถียรด้วยนะคะ ถ้าคุณ ทั้งสองคนอาจจะเคย ช่วยเหลือกันในเรื่องของหน้าที่การเงินนะคะ หรือการงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้คือ ตั้งแต่เขาเลิกกับคุณไปมันก็มีในเรื่องของเงินที่มันสะดุดนะคะ อืม แล้วก็คิงถือถ้วยกับควีนถือถ้วยมันคือคู่กันอยู่แล้วนะ เหมือนเขามารู้ทีหลังอะ ตอนที่เขาห่างจากคุณอะ ไปฟังเพลงเนี้ยเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไร คือเขาเขามารู้ตัวว่าเอ้ย เขาคิดถึงคุณเขารักคุณ เนี่ยเหตุเกิดจากความเหงา ก็ตอนที่เขาแบบเหงาตอนที่เขาแบบ ไม่มีใครหวาเว เขาก็ เขียนถึงสัจธรรมเขาก็เข้าใจนะคะว่า อ๋อ พอมันไม่มีกันและกันแล้วมันก็รู้สึก เปล่าเปลี่ยวจริงๆด้วยนะคะ Two of Cups อืม คุณอาจจะเคยแต่งงานกันแล้วก็ได้นะอืม แล้วตอนเนี้ย บี้ว่าความห่างไกลเนี่ยแหละมันทำให้เขากับคุณเนี่ยคิดถึงกันแล้วก็ เชื่อว่าทั้งสองคนน่ะอยากกลับมามีความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปจีบยังไงดีหรือว่าตัวเขาเองก็อาจจะมองว่าคุณเนี่ยมีคนเข้ามาจีบเยอะมากเลยนะเขาจะสู้ได้หรออะไรอย่างนี้ ไพ่เวรกรรม ไพ่พระ Five of Swords King Page of Pentacles เออ มันเป็นไพ่กรรมจริงๆด้วยอ่ะมันเป็นกรรมนะที่คุณกับเขาต้องเลิกกันไป เพื่อบี้ว่านะเพราะว่าตอนนั้นนะมันอาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าหรือเรื่องของการทะเลาะ คือคุณกับเขาน่าจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วนะคะเรื่องบุคคลที่สามเรื่องรักสามเศร้าจริงๆด้วยมันเป็นกรรมที่มันมีเรื่องของสองคนสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะแล้ว ทีเนี้ยพอมันหมดหมดเวรหมดกรรมตรงนั้นไปเสร็จใช่ปะ มันก็พอพอหลังจากที่มันหมดไปปุ๊บอะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆอะไรต่างๆมันก็เริ่มเข้ามาแหละนะคะ คุณก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ มันเป็นเพราะกรรมจริงๆที่ทำให้คุณกับเขาแบบจะต้องแยกจากกันจะต้องพลัดพรากจากกันจะต้อง เอ่อไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะตอนนั้นนะ คือมันก็ถ้าไม่เลิกกันไปอ่ะมันก็ทำให้กรรมเนี่ยมันต่อกรรมเข้าไปใหญ่ ถ้าคุณกับเขาไม่ตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์กันหรือว่าเลิกกันณวันนั้นน่ะนะ ส่วนมากบี้ก็มองว่าถ้าคุณไม่เลิกอ่ะมันก็จะทำให้ตัวคุณกับเขาอ่ะต่างคนต่างบาดหมางกัน หรือว่ามีปัญหากันหนักขึ้นนะคะ เพราะคุณสองคนรักกันแหละ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันจะต้องจบกันไปก่อนนะ คือถ้ายังฝืนที่จะคบกันไปต่ออะค่ะ ก่อนที่จะเลิกกันครั้งล่าสุดนะ ถ้ายังฝืนที่จะคบกันไปต่ออะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันหนักกว่าเดิม มันบาดหมางยิ่งกว่าเดิมอะ อืม ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้มีสถานะกันนะ อืม แต่ว่ามันก็ยังชัดเจนในใจว่า เออ ยังมีกันและกันอยู่ในใจอยู่นะคะ King of Swords Queen of Swords เจ็ดถ้วยนะคะ ราชินีถือดาบ ไพ่สองถ้วย ห้าถ้วย บาร์บี้รู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันมีเหตุให้ต้องห่างไกล แล้วพอห่างไกลมันจะรู้หัวใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้ามันไม่มีเหตุให้คุณและเขาสองคนน่ะ ต้องแยกจากหรือว่าเดินห่างออกจากกันน่ะ ต่างฝ่ายนะ ต่างก็ไม่รู้หัวใจของตัวเองนะ ว่าจริงๆแท้จริงแล้วอะเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ แท้จริงแล้วแบบความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปต่อกันยังไงนะ การห่างไกลกันมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย คนคนนี้คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเรานะคะ คือคนที่เรารักนะ The Empress อืม แล้วก็เขาอยากจะกลับมาจริงจัง อยากจะกลับมาขอโอกาสนะ เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าเขาจะเจอใครก็ตามแต่ มันไม่สามารถที่จะมาแทนที่คุณได้ คนที่เป็น The Empress ในใจของเขาคือคุณ อืม คนที่อยู่ในใจของเขา ที่เป็นคนที่เข้ากับเขาได้มากที่สุดคือคุณนะ มันเป็นโชคชะตาลิขิตแล้วแหละ ที่คุณจำเป็นจะต้องเลิก ถ้าเรื่องนี้มันตรงกับคุณนะ คุณจำเป็นจะต้องเลิกกับคนคนนี้ไปครั้งหนึ่งก่อน เพื่อที่จะขจัดปัญหาความไม่เข้าใจ ขจัดปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง แล้วรู้หัวใจตัวเองซึ่งกันและกันว่า ทั้งสองคนต้องการอะไร แล้วถึงจะกลับมา reunion กันนะคะ ถ้าเรื่องราวนี้มันตรงนะ เรื่องราวนี้จะเป็นของคุณนะคะ อ่าดูซิแล้วถ้ากลับมา reunion กัน กลับมาคบกันมันจะเป็นยังไง มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ มันอาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ถึงกับชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะ มันอาจจะต้องเคลียร์พลังงานของบุคคลที่สามออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับมาคบกันคุณกับเขาเนี่ยจะต้องเป็น เอ่อ ราชินีไม้เท้านะคะ ตัวคุณเองก็จะต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน ตัวเขาเองก็ต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะพี่ว่าต่างคนต่างเลิกกันก็ไปต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องของงานนะคะ ต่างคนต่างต้องมาเจอกันในวันที่เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานไปแล้วนะคะ ถึงจะได้กลับมาคบกันได้นะคะ ดังนั้นช่วงเวลาที่คุณกำลังรอแฟนเก่ากลับมา ให้คุณรีบพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ศีลมันเสมอกันและถึงจะได้กลับมาคบกันเนาะ Keep an open mind Retreat Financial เห็นปะแฟนเก่าที่คุณยังลืมไม่ได้นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเห็นไหม คุณโฟกัสเรื่องของงานไปก่อน เรื่องของการประสบความสำเร็จไปก่อนนะ ยังไงเขาก็เป็นคู่ของคุณ reunion กลับมานะคะ ยังไงก็ต้องกลับแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง แต่ว่าช่วงเวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาของคุณกับเขา มันเป็นช่วงเวลาที่คนสองคนต้องห่างกันเพื่อทบทวนความรู้สึก ลัคนาราศีอะไร มีน พิจิก พฤษภ แล้วก็มิถุน ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อน ฉันอยากเป็นผัว ฉันอยากให้เธอเป็นผัวฉัน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกัน ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน อยากพูดกับเธอตรงๆแต่ไม่กล้า เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาแฟนกงแฟนเก่า รักสามทรงสามเศร้า อย่าลืมนึกถึงค่ายเรานะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย